ชายวัย 44 ปี คนในหมู่บ้านที่ตำรวจคุมตัวไปสอบสวน สารภาพเป็นผู้อุ้มน้องจีน่า เด็กหญิงวัย 1 ขวบ 11 เดือน ขึ้นไปทิ้งไว้บนดอย อ้างมีเจ้าป่าเจ้าเขา มาบอกอยากได้เด็กไปอยู่ด้วย เห็นน้องเดินอยู่คนเดียว เลยอุ้มขึ้นเขาไปถวาย ล่าสุดยังไม่เจอตัวเด็ก วันที่ 8 กันยายน 2564 ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีรายงานว่า นายอาผะ อายุ 44 ปี ชายในหมู่บ้าน ผู้ต้องสงสัยในคดี การหายตัวไปของน้องจีน่า เด็กหญิงวัย 1 ขวบ 11 เดือน ที่หายไปจากหมู่บ้านห้วยผักดาบ ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อ 4 วันที่แล้ว ได้รับสารภาพกับตำรวจ สภ.แม่แตงว่า เป็นคนนำตัวน้องจีน่าไป โดยนายอาผะอ้างว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขามาบอกว่าอยากได้เด็ก พอดีเห็นน้องจีน่าเดินอยู่บนถนนคนเดียว จึงอุ้มขึ้นจักรยานขี่ไปจอดที่ชายป่า แล้วอุ้มเดินขึ้นไปบนดอยห่างจากหมู่บ้านประมาณ 2 กิโลเมตร ปล่อยทิ้งไว้คนเดียว เพื่อมอบให้กับเจ้าป่าเจ้าเขา ส่วนตนเดินกลับลงมาที่หมู่บ้าน เมื่อทราบดังนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานฝ่ายต่างๆ ให้เร่งขึ้นไปค้นหาน้องจีน่าตามพิกัดที่นายอาผะอ้างถึง ล่าสุดยังไม่มีรายงานว่าพบเด็กแล้วหรือไม่